อะไรนะ Oppo เอฟ สิบเจ็ด เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นาน Oppo เอฟ สิบเก้า Pro Plus มาแล้ว สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Oppo นะครับเจ้า Oppo เอฟ สิบเก้า Pro แล้วก็ เอฟ สิบเก้า Pro Plus เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่คนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีนึงนะครับเมื่อเราย้อนกลับไปนะครับเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วเนี่ยในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยครับเจ้าตัว Oppo เอฟ สิบเจ็ด เนี่ยก็มีการเปิดตัวมานะครับแล้วก็ ห้า เดือนต่อมาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทราบข่าวข้อมูลล่าสุดของเจ้าตัว Oppo เอฟ สิบเก้า Pro แล้วก็ สิบเก้า Pro Plus แล้วนะครับในเรื่องนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณสุดานชูนะครับเขาก็มีการระบุมานะครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวสเปคนะครับของเจ้าตัว Oppo เอฟ สิบเก้า Pro Pro แล้วก็ สิบเก้า Pro Plus เนี่ยคร่าวๆเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็มีการโพสต์ผ่านทาง Twitter นะครับคือในเรื่องนี้เนี่ยเราจะมาเริ่ม กันที่เจ้าตัว Oppo เอฟ สิบเก้า Pro Plus ก่อนซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้เนี่ย จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED Screen นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ย กล้องหน้าเนี่ยจะเป็นดีไซน์นะครับแบบ Single Punch Hole นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับและตรงนี้เนี่ยที่เด็ดสุดเนี่ยก็คือจะใช้ชิป MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู นะครับยังรองรับ ห้าจี ด้วย และเมื่อเราพูดถึง Oppo เนี่ยนะครับเราจะไม่พูดถึงสเปคกล้องเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าเนี่ยรู้ๆกันอยู่แล้วว่า Oppo เนี่ยเป็น มือถือที่ถ่ายรูปค่อนข้างสวยมากๆนะครับโดยที่ทำให้พวก skin ทง skin tone เนี่ยออกมาสวยงามหล่อสวยเลยนะครับตัวนี้เนี่ย กล้องหน้าให้เรามา สามสิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยพอเราพลิกทางกล้องหลังเนี่ย เซ็นเซอร์หลักเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านเมกะพิกเซลส่วนกล้องที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะเป็น แปด ล้าน Ultra Wide นะครับแล้วก็เป็น สอง ล้าน Macro Lens นะครับส่วนในเรื่องของ ROM กับ RAM เนี่ยตัวนี้เนี่ยตัว basic สุดนะครับตัว RAM เนี่ยให้เรามา แปด กิก แล้วก็ ROM เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช มาพร้อมกับ Fast Charge นะครับ สามสิบ วัตต์ ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยนะครับก็มีการระบุมานะครับว่าจะเปิดตัว ด้วยราคานะครับสามร้อยสามสิบเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับซึ่งถามว่าราคานี้เนี่ยน่าสนใจไหมเนี่ยด้วยชิป MediaTek แปดร้อย ยู เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับตอนต่อตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเนี่ยในเรื่องของตัว Oppo เอฟ สิบเก้า Pro กันบ้างนะครับ เจ้าตัว Oppo เอฟ สิบเก้า Pro ตัวนี้เนี่ย ส่วนตัวผมเองนะ นี่คือจากใจนะ คิดว่าไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยชิป ที่จะใส่มาเนี่ยเป็น Helio พี เก้าสิบ พี เก้าสิบห้า เนี่ยผมคิดว่าประสิทธิภาพเนี่ยมัน เทียบเท่า Dimensity แปดร้อย ยู เนี่ยแล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยเนี่ยมันเป็นไปไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าเราก็มาฟังสเปคคร่าวๆก่อนเผื่อ เดี๋ยวดูราคาแล้วอาจจะน่าตื่นเต้นก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย หน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว เป็นจอ AMOLED เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ไม่เหมือนกับเจ้าตัว Pro Plus เนี่ยนะครับ ก็คือในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับ อย่างที่ผมบอกไป แล้วก็ในเรื่องของกล้องนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าเนี่ยมีมาให้เราเนี่ย สิบหก ล้านเมกะพิกเซลเท่านั้นเองนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์หลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็มีเซ็นเซอร์ Ultra Wide นะครับ แปด ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็เป็น สอง ล้าน Depth Sensor แล้วก็ สอง ล้าน Macro Lens แล้วก็สเปคของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็จะให้เรามาเนี่ย สี่พันสามร้อยสิบ เอ็ม เอ เอช นะครับ ซึ่งน้อยกว่าเจ้าตัวท็อปเนี่ยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มี Fast Charging เนี่ยมาให้เราถึง สามสิบ วัตต์ Fast Charging ส่วนเรื่อง ROM กับ RAM เนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวค่อนข้างที่จะเป็นราคาประหยัดดีกว่านะครับ คือตัวนี้เนี่ยให้ RAM เนี่ยแม้ว่าให้ RAM เรามากิกนะครับ แล้วก็ส่วน ROM เนี่ยให้เรามาแค่ หกสิบสี่ กิกเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมคิดว่า หกสิบสี่ กิกเนี่ยมัน ไม่ค่อยจะเพียงพอกับการใช้งานสักเท่าไหร่ แล้วก็leaker บางท่านเนี่ยบอกว่าเจ้าตัว Oppo เอฟ สิบเก้า Pro ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีการรองรับ Dual View Video นะครับ ก็คือเราสามารถใช้กล้องหน้ากล้องหลังถ่ายวิดีโอพร้อมกันได้ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับพวก vlogger บางคนเนี่ยน่าจะชอบกัน และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับในเรื่องของตัว Oppo เอฟ สิบเก้า Pro ตัวนี้นะครับก็คือในเรื่องของราคา ตัวนี้เนี่ยเปิดมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นมือถือราคาต่ำหมื่นที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ชอบกล้องสวยงามนะครับ หรือว่าชอบถ่ายเซลฟงเซลฟี่นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยตอนนี้เนี่ยข่าวออกมาเนี่ยมีแค่รุ่น Pro กับรุ่น Pro Plus นะครับ ซึ่ง มันก็ถือว่าเป็นตามกระแสตามเทรนด์นะครับ ก็คือคนชอบ ชื่อแบบนี้กันแล้วอ่ะ ฉะนั้นคือ อาจจะไม่เราพวกเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ รุ่น เอฟ สิบเก้า ธรรมดาอีกต่อไปนะครับ เราจะเห็นคือเป็นรุ่น เอฟ สิบเก้า Pro แล้วก็รุ่น เอฟ สิบเก้า Pro Plus นะครับ มีมาด้วยกันแค่ สอง รุ่นเท่านั้นเอง สอง รุ่นเท่านั้นเองครับพี่น้อง ทุกคนคิดว่า สอง รุ่นนี้เนี่ยตัวไหนน่าสนใจกว่ากันเนี่ยนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe